ก็มาดูพวกเราได้นะครับ
ที่ไหนฮะ
ฝากไว้ด้วยนะครับ น้องชายผมนะครับ
ขอบคุณมากครับ
ท่านผู้มีเกียรติครับ
ครับ
ช่วงเวลาที่ทุกท่านคอลอย
รอคอยใครมาคอลอยที่นี่
อันนี้มีกระสือมาดูด้วย
โอ้โหกระสือ
อันนี้ของผมนะ ถ้าตลกคนไหนเล่นแสดงว่าแม่งจำผมไป
ขโมยเดี๋ยวจดลิขสิทธิ์
ผมเพิ่งนึกตรงนี้เลย ช่วงเวลาที่ทุกท่านคอลอย
รอคอย
อันนี้ของผมนะ
อ่า
ถ้าได้ยินตลกคนไหนเล่นแสดงว่าตลกคนนั้นแม่งก๊อปปี้
เป็นไงพี่
ผมเป็นตลกที่ genius genius
ช่วงเวลาต่อจากโน้น
นี้นี้นี้
จำเข้ามา
ให้ทุกท่านพับเพียบ
พับกบ <laughs> พบกับพบกับสองช็อตเลย
อันนี้ของผมแล้วนะ ปกติตลกเล่นพับกบ
ใช่ครับผม
อันนี้พับเพียบ ฟังเพลงดีกว่าไอ้เหี้ย
มาเดี๋ยวลูกค้าเถขอบคุณป๋านาคด้วยนะครับด้วยความรักความผูกพันอ้าว
แป๊บนึงแป๊บนึงเขาเป็นน้องสาวแฟนผม
เฮ้ยไปพูดออกสื่อ
เขาเป็นน้องสาวของอุตสา
นั่นแน่
น้องสาวแฟนผม
เออผมผมลิขิตมาเจอกันที่นี่
โทรบอกพี่สาวผมนะ
ว่า
กำลังชิบหาย ดนตรีมา
เตรอบนี้สามชามาแล้ว
พอทราบอายุควันตา น้องเอ๋ยพี่มานับทำตาสามสิบ
เป๊ะเป๊ะ
น้องอายุปิดปิด
สามสิบ
สามสิบทำไมยังสวย ยังแต่งยังตึงตึงตัง น้องเอ๋ยขาวจังขาวดังอมวย หวานเสียด้วยฟ้าป่วยยังมองตาแป๋ว
โธ่ใครจะเชื่อว่าแม่บุญเหลืออายุมากแล้วสามสิบยังแจ๋วแม่แจ๋วที่จนหน้าจี
นี่แม่มะพร้าวเนื้อตันน้องเอ๋ยมาบัดเอาเมื่อตอนสามสิบ
ปริบปริบ
เอามาตอนปิดปิด
สามสิบ
สามสิบดูสิยังสวย
ไม่ต้องได้ฟังดีความสุขแบบนี้หาได้ที่ทางเกวียนที่เดียวนะครับอย่าลืมไปเที่ยวงานแข่งเรือไปเซ็นทรัลซื้อปลาส้มชักกระบุกน้องใครจะเชื่อว่าแม่บุญเหลืออายุมากแล้วสามสิบยังแจ๋วไม่แจ๋วสนอาจี โอ้แม่มะพร้าวเนื้อตันละน้องเอ๋ยมามันละเอาเมื่อตอนสามสิบ โอ้ยแม่แก้มสองหยิบสามสิบดูสิ ยังสวย ดูผีกระสือเหรอ